สวัสดีครับ แรกเจอแรกเจออาเธอเธอเธอแรกเจอพบเธอจ้องมองเธอจนเพ้อ เมื่อเจอรอยยิ้มเสียม แรกชิมแรกชิมได้ลิ้มรสเธอเปรี้ยวเค็มหวานมันเผ็ดจนปากเจอ กะเธอนั้นช่างแซ่บหลาย ฉันหลงรักหลงไหลจนหลงทาง หลงรักทุกอย่างเสน่ห์เท่แบบเธอ แรกชมแรกชมด้วยใจนิยมลงมาแสนไกลด้วยใจชื่นชม ดื่มด่ำอารมณ์เธอเธอ ทุกๆครั้งที่แดเนียลออกเดินทางไปสถานที่ต่างๆสิ่งที่ก็ต้องติดตัวไปพร้อมๆกับการเดินทางเสมอก็คือ แรงบันดาลใจนะครับ ในครั้งนี้แดเนียลเดินทางจากกรุงเทพมาห้าร้อยกว่ากิโลแล้วนะครับเดินทางเมื่อเจ็ดชั่วโมงแล้ว เพื่อจะได้เห็นสิ่งนี้นะครับสิ่งนี้เป็นแรงบันดาลใจของการเดินทางของผมในครั้งนี้ครับนี่เป็นพระยืนที่สูงที่สุดในประเทศไทยนะครับ ก่อนที่แดเนียลเห็นพระองค์นี้กับตาของตัวเอง ผมเคยไปดูรูปในอินเทอร์เน็ตนะครับเพราะว่ามี Facebook Page ที่ชื่อว่า ร้อยเอ็ด Photo แล้วผมเข้าไปดูรูปนั้นก็รู้สึกว่า <laughs> ว้าวสูงมากสวยจริงๆนะครับแล้วผมได้ติดต่อกับช่างภาพคนหนึ่งเป็นช่างภาพที่ถ่ายภาพนั้นเขาชวนแดเนียลมานัดกันที่นี่นะครับที่จังหวัดร้อยเอ็ดเขาบอกว่าเขาจะพาแดเนียลไปเที่ยวทั่วร้อยเอ็ดเลยนะครับแล้วเมื่อกี้ผมเจอแล้วนะครับสวัสดีครับพี่โจยครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับแดเนียล
เป็นไงบ้างครับ
โอ้บรรยากาศดีมากเลยวันนี้
แล้วผมเห็นรูปในอินเทอร์เน็ตที่พี่โจ้ยถ่ายก็ดูสูงจริงๆนะครับแต่มาดูกับตาของตัวเองก็รู้สึกว่าว้าวสูงมากกว่าที่ผมคิดนะครับพี่โจ้ยครับพระองค์นี้ชื่ออะไรครับ
ชาวเรียกเรียกท่านว่าพระเจ้าใหญ่ครับ เป็นพระยืนปางประทานพรที่สูงที่สุดในประเทศไทยนะครับ
ทำไมก็ต้องสร้างพระสูงขนาดนี้ด้วยนะครับ
จริงๆมีความเชื่อว่าผู้สร้างนี้มีแรงบันดาลใจมาจากชื่อจังหวัดนะครับ
อืม ชื่อจังหวัดยังไงครับ
ชื่อที่นี่คือจังหวัดร้อยเอ็ด
ใช่
ผู้สร้างเลยอยากจะให้พระท่านมีความสูงถึงหนึ่งร้อยเอ็ดเสา
มันสูงมากขนาดนั้นเหรอครับ
ครับสูงมากจริงๆนอกจากนี้ชาวร้อยเอ็ดยังเชื่ออีกนะครับว่าถ้าใครมากราบไหว้บูชาท่านเนี่ย
ว้าว อืม
จะได้บุญกุศลสูงเทียมฟ้าเหมือนความสูงของท่านเลย
แล้วทำไมถึงโจวี่ชอบถ่ายรูปที่แบบทุกที่ในร้อยเอ็ดนะครับ
คือผมอยากจะนำเสนอมุมมองที่สวยงามของเมืองร้อยเอ็ดเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้คนร้อยเอ็ดรู้สึกว่าคิดถึงและรักเมืองร้อยเอ็ดของเรา
ใช่
นอกจากนี้คนที่เห็นภาพของผมแล้วยังอยากจะมาเยือนเมืองร้อยเอ็ดอีกด้วย
เหมือนแดเนียลเห็นรูปในอินเทอร์เน็ตของพี่อันนี้เป็น แรงบันดาลใจในการเดินทางของผมในครั้งนี้นะครับ
ครับผมขอบคุณมากเลยครับ
โอ้โห ดูถ่ายใช่ไหมครับ แล้วขอขอถ่ายรูปแดเนียลหน่อยได้ไหมครับ แล้วผมเห็นว่ามุมนี้ผมเห็นแล้วในรูปที่พี่โจวี่ถ่ายใช่ไหมครับ
ใช่ครับที่นี่คือบึงพลาญชัยถ้าแดเนียลไม่ได้มาที่บึงพลาญชัยนะเหมือนไม่ได้มาร้อยเอ็ดทีเดียวเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะที่นี่มีเป็นที่ตั้งของศาลเจ้าพ่อหลักเมือง ซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวร้อยเอ็ดเคารพนับถือมาก
ก็ถ้าอย่างนั้นถ้ามามาร้อยเอ็ดถ้าเป็นนักท่องเที่ยวที่มาร้อยเอ็ดก็ต้องเข้าไป
จะต้องมาเยือนบึงพลาญชัยและมากราบไหว้ขอพรจากท่าน
ไหว้เจ้าพ่อใช่ไหม โอ้แล้วถ้าอย่างนั้นเราควรจะเข้าไปไหว้เจ้าพ่อใช่ไหมครับ
ใช่ครับเราไป
ดีมากเลยผมตามไปครับถ้าแดเนียลมาร้อยเอ็ดเป็นครั้งแรกก็ต้องเข้าไปไหว้เจ้าพ่อหลักเมืองครับ
กราบไหว้ท่าน
แล้วโทษนะครับพี่โจวี่เมื่อกี้ผมเห็นว่ามีคนวิ่งออกกำลังกายอยู่อันนี้เป็นเหมือนส่วนสุขภาพหรือเปล่าครับ
อ๋อใช่ครับที่นี่จะเป็นศูนย์กลางของการออกกำลังกายของเมืองร้อยเอ็ดเลยทีเดียวที่แดเนียลเห็นนี้เห็นวิ่งวิ่งเนี่ย
ใช่
นอกจากจะออกกำลังกายแล้วเนี่ยเขาวิ่งแก้บนนะ
เขาวิ่งแก้บนได้ไงครับพี่
คือคนไหนที่มาขอพรเจ้าพ่อหลักเมืองแล้วประสบผลสำเร็จเนี่ยเขาจะมาวิ่งแก้บนให้ท่าน
พวกอันนี้เป็นความคิดที่ดีมากเลยก็หลังจากวิ่งแก้บนเสร็จแล้วอาจจะมีแรงบันดาลใจที่แบบวิ่งออกกำลังกายต่อใช่ไหมครับ
โอ้ถูกต้องเลยทีเดียว
โอ้ my god พี่โจยครับอากาศที่อีสานมันร้อนมากจริงๆใช่อันนี้ร้อยเอ็ดผมเข้าใจว่าเขาเรียกว่าร้อยเอ็ดเพราะว่าเพราะว่ามัน
ครับช่วงนี้หน้าร้อนมันร้อนอย่างนี้แหละ <laughs>
หนึ่งร้อยเอ็ดองศาจริงๆครับมันร้อนขนาดนั้น
โอ้คงไม่ถึงขนาดนั้นครับผม
Oh my god <laughs> แล้วพี่โจยครับอันนี้เป็นอะไรครับ
นี่คือวงเวียนโบสถ์ของร้อยเอ็ดครับ
ว้าว อ๋อโหวตมันแบบการเลือกตั้งใช่ไหมครับเมื่อเมื่อชาวชาวร้อยเอ็ดมีการเลือกตั้งอย่างนี้เราต้องมาโหวตก็ต้องมาใช้เสียงอย่างนี้เหรอครับเป็นการ
และเป็นเครื่องดนตรี โอ้ไม่ใช่ครับ
election
นี่คือเครื่องดนตรีของภาคอีสานแล้วก็เป็นเครื่องดนตรีประจำจังหวัดร้อยเอ็ดเลยนะ
แต่ผมเห็นว่ามันมันใหญ่มากจริงๆเขาเป้ากันยังไงครับ ใหญ่มาก
เฮ้ยตัวจริงมันเล็กกว่านี้ครับขนาดแค่กำมือเราก็เอาปากไปสัมผัสแล้วก็เป่า
อ้าว
หมุนไป
อ๋อตรงนี้เขาเสียงเป็นยังไงครับมันแบบ เรื่องไงครับที่มาคืออะไร
อันนี้มันเสียงเหมือนไก่งวงครับ เครื่องดนตรีตัวนี้มีแรงบันดาลใจมาจากโบสถ์แกว่งของเด็กสมัยก่อนที่เขาเลี้ยงควายไง
แล้วเขาเลี้ยงควายกันยังไงครับใช้ใช้โบ
เขานั่งหวังควายเขาก็เล่นโบสถ์ตัวนี้ไปเรื่อย โบสถ์แกว่งไปเรื่อยๆ
อ๋อ
ครับผม
อ๋อเข้าใจแล้วว่ามีมีเอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งของของร้อยเอ็ดใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วแดเนียลไม่เคยได้ยินนะครับไม่เคยฟังว่าเสียงเป็นยังไง
อ่าเดี๋ยวผมจะพาไปฟัง
พาไปฟังได้ไหมครับ
ได้ครับผม
พี่โจวี่จะพาแดเนียลไปดูเดี๋ยวจะพาแดเนียลไปฟังว่าเสียงโบสเสียงโบเป็นยังไง
ได้เลยครับ ไปด้วยกัน
ดีมากโอเค
ไม่น่าเชื่อจริงๆว่าจากสิ่งสิ่งหนึ่งที่เป็นเพียงเรื่องนึกคิดที่ห่างไกลกับความเป็นจริงเสียเหลือเกินเพราะถูกผลักดันและถูกกระตุ้นจากแรงบันดาลใจและก็ผสมผสานด้วยความสร้างสรรค์สิ่งเหล่านั้นกลับกลายเป็นผลงานที่แสดงให้ผมได้ทึ่งเป็นอย่างมากไม่ว่าภาพสวยๆที่ผมได้เห็นก็เป็นฝีมือของพี่โจอี้หรือจะเป็นพระเจ้าใหญ่ที่สูงเสียดฟ้าหรือวงเวียนโหวตที่งดงามแปลกตาแห่งนี้สิ่งเหล่านี้จะไม่สามารถเป็นจริงได้เลยหากขาดเรี่ยวแรงและสร้างบันดาลด้วยหัวใจหรือเรียกสั้นๆว่าแรงบันดาลใจครับ
อ่าแดเนียลเริ่มพอแล้วนะเนี่ย
กำลังเอากับที่
เราคงเบาเบาเบาอย่างเดียวแล้วก็มันมันเดินทางออกเขาเขาบักแดเนียลเขาหน้าเต็มเต็มหน้าแดเนียล
ขอบคุณครับ ครับ โอ้กำลังจะดังเลยเว้ย
ทำไมมึงคุณลุงถามมันมันเสียงมันออกมาดีๆแดเนียลทำแบบท่าเดียวกันทั้งหมดเลย
โหวตมันเป็นดนตรีของพื้นบ้านของชาวอีสานของเฮาครับตั้งแต่ปู่ย่าตาทวดของเฮามันสะสมมาแต่ก่อนเป็นเด็กน้อยแล้วก็ได้ยินเสียงเพิ่นเป่าโบสถ์ก็จำเสียงได้จับมาแล้วมาหัดเป่าเท่านั้นได้ยินเสียงเพิ่นเป่าก็เอาไปนำเรื่อยๆมันก็เลยได้เป็นมาเรื่อยๆ
ผมอยากรู้ว่าคุณลุงไปซื้อที่ไหนครับ
ผมทำเองครับ
ทำเอง
ครับผมทำเองครับ
อันนี้ที่ทำเอง
ครับอันนี้ก็ทำเอง
จริงเหรอครับแล้ว คุณลุงครับผมดูว่าอันนี้เป็นเป็นโวตแต่ผมดูไม่ออกว่า อันไหนคืออะไรกันแล้วส่วนทั้งหมดเขาเรียกว่าอะไร
ก่อนเขาจะเอามาประกอบเป็นตัวโหวตได้นี่เขา
ครับ
ก็ต้องตัดไม้ซะก่อนนะครับแต่ละไม้ของมันนี่เขาก็ต้องเข้ามาเกียนให้มันได้ระดับกันไหมนี่ไหมมานี่พอได้เกียนได้ระดับมานี่เขาก็มาเอาสูตรอัดเข้าไปอัดระบบเสียงของมันที่สูตรมันมาจากที่พ่นบวกภาษากลางเขาเอิ่นว่าขี้ผึ่งหลุมปั๊บเข้าไปนี่เอาตัวนี้อัดเข้าไปนี่
ได้ไง
ตัวนี้ เขาจะใส่อัดเข้าไปปั๊บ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  เบาได้บัด เสียงมันจะออกมาบัดนี้อ่ะตัวนี้มันเป็นเสียงโด ได้บัดนี้
โด
ครับครับครับบัดนี้เอาตัวนี้มาอัดเป็นตัวสองได้บัดนี้
โดเรมอน
พอพออัดตัวสองปั๊บ ปั๊บเข้าไปนี่
โอเคเข้าใจแล้ว
ดังบ่ นี่เสียงออกมาได้สองตัวเลย
อ๋อนี่เป็นเวทีที่ปรับปรับเสียงใช่ไหมครับทำทำโทนทำทำโทน
ปรับเสียงครับ แมน
คนไทยเขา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 ไล่โน้ตเหมือนเหมือนฝรั่งเหรอครับผมเนี่ยโดเรมีฟาโซลาดีดาดา
ขันภาษาขันภาษาภาคอีสานเขาว่าทุ่ง
ดาดาดา จุ้ง
เวียง
เวียง
เซ
เซ
แม่แก่
เมียเก
แม่ก้อยสาย
เมียกอยซ้าย
แม่ก้อยขวา
เมียกลัว
สุดสะแนน
เมียกลัวก่อย
แม่ก้อยขวา
แม่กลัวกลัว
สุดสะแนน
สุดสแนน
แก่ใหญ่
เกยาย
แก่น้อย
เกียหน่อย
แม่ก้อยซ้าย
แม่ก่อยไส้
แม่ก้อยซ้ายแม่ก้อยขวาเสพซ้ายเสพขวา
แม่แม่เคยใส่เซฟสัวไฮเซฟเซฟซอยเซฟไฮ
ครับครับครับ ครับครับ
อันนี้ภาษาไทยนี่เป็นภาษาไทยเหรอครับ
เออภาษาของอีสานที่ที่ทำดนตรีตัวนี้ตามละ
โอเคแล้วหลังจากที่เราได้โน้ต
ครับ
ทุกโน้ตโดเรมีฟาโซลาดีดา
ครับ
ได้ได้ครบทุกโน้ต
ครับ
เราก็ต้องต้องทำอะไรต่อต้อง
วันนี้
มาติด ติดกับ
เขาต้องประกอบกับตัวลำไม้ไผ่นี่
อืมอืมอันนี้ไม่
หรือไม้ซ้อโหวดนี่ล่ะเขาก็เริ่มกาวติดเลยนั่น
นี่เป็นวิธีประกอบเครื่องดนตรีชื่อโบ๊ทที่คุณลุงเรียนตั้งแต่เป็นเด็กมาดูง่ายแต่เคยเห็นโบ๊ทอย่างนี้แล้วก็ไม่เคยเจอคนที่ทำเองนะครับ
แค้นโหวดเพี้ยนซ้อโปงล่างผมทำเองครับ
แล้วผมอยากรู้อ่ะคุณลุงก็ชอบดนตรีตั้งแต่เป็นเด็กใช่ไหมครับแล้ว
ครับ
แรงบันดาลใจที่แบบเรียนรู้แล้วก็เล่นดนตรีมาจากไหนครับ
โอ้ยใจหลักแนวนี่ว่าหัดก็น่าเห็นเพิ่นเป่าไปเอี้ยวสาวอย่างไงกูโตมากกูต้องไปหลินสาวคือกันไปไปเดียวสาวใดคือเพิ่น
แรงบันดาลใจมาจากเอาไปจีบสาว
เออแรงบันดาลใจน่ะ
ไปจีบสาว
เออไปจีบสาวนั่นแล้ว
ไปจีบสาวเมื่อเป็นเด็กหน่อยถ้าถ้าเล่นโบถ้าเบาโบก็ ออกไปจีบสาวง่ายๆใช่ไหมครับ
แมน
มีความสุขมากที่สุดเมื่อเล่นดนตรีใช่ไหมครับ
มีความสุขมากที่สุดกับดนตรีชิ้นมื้อนี้ นี่เสร็จแล้วนี่
แค่นี้เสร็จแล้วแล้ว
ครับ เนี่ย
โดเรมีฟาโซถ้าถ้าแดเนียล เล่นโบทเป็นผมไปไปจีบสาวแล้วก็สาวจะรักแดเนียลเหรอครับ
หลัก
โอ้ช่วยสอนให้หน่อยได้ไหมครับสอนให้หน่อย
แต่ยังวันแหละ
อยากเรียนอยากเรียนจริงๆนะครับ
ครับ ขั้นแรกเขาต้องจับเอาโน้ตมันออกมาซะก่อนว่า โดเรมีฟาฟาตัวนี้เป็นเสียงโดนั่นนี่เนาะ อ่า
โอเคแล้วก็คิดว่าได้แล้ว
ครับ เอาเลย เอา มีได้ป่ะเนี่ย ลูกที่สาม
ลูกที่สาม
นะนั่นเอาหนึ่งมือแปะมานั่น นะลูกที่สาม เออเสียงนั่นแหละ เอาลูกเอาลูกต่อมาอีกวัน
ผมเห็นว่าวิธีที่จีบจีบสาวที่อีสานคงเหนื่อยมากเลยเพราะว่าจะ
ครับเหนื่อย เหนื่อยมาก
ขอเล่นเพลงอีกเพลงหนึ่งแล้วแดเนียลจะจะจะฟังหน่อยเพราะว่าผมชอบเสียงเพลงของคุณลุงก็สนุกมากเลย
ครับ ครับ
เพลงจีบสาว
คุ้นไหมแดเนียล
เพราะเนาะ
จากที่ได้มาเจอและพูดคุยกับลุงแสงนั้น ผมรู้สึกชื่นชมในตัวของคุณลุงมากนะครับ จากในอดีตที่คลุกคลีกับใช้ชีวิตอยู่กับวงดนตรีหมอลำมาหลายสิบปี เครื่องดนตรีที่เห็น เสียงเพลงที่ได้ยิน ก็ถูกซึมซับและเกิดความรักความชอบในที่สุด จึงทำให้ทุกวันนี้คุณลุงผู้มีอายุเกือบเจ็ดสิบปี แต่ยังสามารถอยู่และทำในสิ่งที่ตัวเองรักได้เป็นอย่างดี ผมว่าคุณลุงนี่คือตัวอย่างของผู้ที่มีแรงบันดาลใจ และใจก็บันดาลให้มีแรง และทำในสิ่งที่หลงรักต่อไปเรื่อยๆนะครับ
โอเคเช้าวันใหม่ครับ พี่โจวี่จะพาแดเนียลไปกินอาหารพิเศษของคนร้อยเอ็ดแต่พี่โจวี่ครับ อันนี้ดูมันคล้ายๆกับกับส้มตำแต่ก็บอกว่าไม่ไม่ใช่ส้มตำใช่ไหมครับ
คล้ายๆครับแต่มีวิธีการทำเหมือนกันแต่ไม่ใช่ใช้มะละกอนะ
ไม่ได้ใช้มะละกอ
อันนี้จะใช้มะเฟืองครับนี่ผลไม้ออกรสชาติออกเปรี้ยวๆหน่อยอันนี้คือขึ้นชื่อเหมือนกันที่นี่ ใครมาที่นี่ต้องกินตำกล้วยดิบ
จริงเหรอครับ บนส้มตำที่ใช้กล้วยดิบโอเคมีมะเฟืองนี่เป็นมะนาวใช่ไหม
นะครับ อ่าอีกอันนึงนะนี่คือตำลูกจันทร์ครับตำลูกจันทร์
ลูกจันทร์
ครับผมแน่
อาหารขึ้นชื่อของคนร้อยเอ็ดนะครับ เช้านี้ ตำมะเฟือง
ครับผม
เออมีปลาร้าหรือเปล่าครับ
แดเนียลชอบใช่ไหม
เออ
อ่า
no
ไม่มีนะครับ สำหรับแดเนียล
อู้ใช่มันเปรี้ยวจริงๆ
โอเคไหม
แล้วอันนี้
ตำลูกจันทร์
เห็นไหมครับถ้าแดเนียลดูอันนี้นะครับมันรู้สึกว่ามันเป็น คล้ายๆกับอาหารเม็กซิโกจริงๆนะครับที่บ้านผมก็กินอาหารเม็กซิโกตลอดที่มี
อือหือ
กวากาโมเล่อะโวคาโด
แม่ค้าก็อาจจะมาจากเม็กซิโกก็ได้นะ
เขาบอกว่ามาจากเม็กซิโกใช่ไหมครับ
อ่าแดเนียลบอกตามเหมือนเม็กซิโกใช่ไหม
เม็กซิโก via ร้อยเอ็ดโอเคอันนี้เป็น
อ่าชิมเลย
อันนี้เขาเรียกว่าอะไร
ตำลูกจันทร์
ตำลูกจันทร์ตำลูกจันทร์
ออกเปรี้ยวๆเปรี้ยว
ตำลูกจันทร์ โอ้ใช่อันนี้เปรี้ยวมากเลย เปรี้ยว
ๆโอเคไหม
อันนั้นเปรี้ยวที่สุดที่แดเนียลเคยกินนะส้มตำที่เปรี้ยวมากๆเลย
ตำลูกจันทร์ใช่ไหม
อืม
สรุปแดเนียลชอบตำมะเฟือง
ว้าว อันนี้สวยมากไหม
ไอ้นี่คือเสื่อกกของเป็น
ทำจากอะไรนะครับ
สินค้าหัตถกรรมขึ้นชื่อของเมืองร้อยเอ็ดเหมือนกันครับเสื่อกก
เสือ เสือกบ กบ
เสื่อกก ที่ร้อยเอ็ดนี่มีการทำเป็นหมู่บ้านเลยฮะใหญ่มาก
โอ้ทำที่ร้อยเอ็ดด้วย
ใช่ครับเป็นสินค้าขึ้นชื่อของที่นี่ด้วย
พี่โจยรู้รู้จักทุกที่ทุกอย่างทุกสิ่งที่ร้อยเอ็ดนะครับเราพาไปดูได้ไหมครับ
ลายมันจะสวยงาม ได้ครับได้
กินส้มตำ ของร้อยเอ็ด ก่อน
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวแดเนียลกินให้หมดก่อนนะเดี๋ยวเราก็จะไปด้วยกัน
ถ้ากินได้ ผมจะกินมะเฟืองเพราะว่าอร่อยอร่อยที่สุดแล้ว โอเคแล้วตอนนี้แดเนียลกับพี่โจอี้กำลังจะเดินไปที่หมู่บ้านชื่ออะไรครับ
ที่นี่หมู่บ้านเหล่ายุงครับ
หมู่บ้านเล้ายุง
ครับผม
เหล่ายุง
ครับ
หมู่บ้านเหล่ายุง
เหล่ายุง
แล้วที่นี่ก็เมื่อกี้ก็บอกว่าชาวบ้านทำทำเสื่อ
คือหมู่บ้านเหล่ายุงนี้เขาจะทำเสื่อกกกันทั้งหมู่บ้านเลยลวดลายสวยงามมากด้วย
เสื่อกก ใช่แล้วที่นี่มันมันแบบเป็นมืออาชีพ
อ้าวนั่นไงป้าป้ากำลังตัดต้นกกอยู่เลย
อ๋ออันนี้เป็นต้นกกเหรอครับ
ครับผมเราเข้าไปดูกัน
อ้าว อ่ะดูดูสิครับไม่เคยเห็นว่า <laughs> ต้นกกเป็นยังไงมันดูคล้ายๆกับเป็นเป็นหญ้าเนาะคุณป้าครับสวัสดีครับผมผมชื่อแดเนียลครับคุณป้าชื่ออะไรครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ ชื่อแพงจันทร์ค่ะ
เพียงจันทร์
แพงจันทร์
อ๋อแพงจันทร์
จ้า
โอ้ชื่อสวยมากเลย
โอ้สวยน่ารักแล้วก็คนถาม
<laughs> คนคุณป้าก็สวยเหมือนกันนะครับ
จ้าขอบคุณค่ะ
เหมือนคนทุกคนคนอีสานก็น่ารักจริงๆนะครับ
อ่า
แล้วเมื่อกี้ผมกินข้าวกับเพื่อนพี่โจวี่แล้วก็เห็นว่าเสื้อกกที่สวยมากๆเขาบอกว่าที่นี่ชาวบ้านทำมันแบบเป็นมืออาชีพใช่ไหมครับ
จ้า
ผมไม่เคยรู้ว่าเขาทำกันยังไงนะครับช่วยอธิบายขั้นตอนได้ไหมครับครับ
ตอนแรกเขาเอามาปลูกประมาณหนึ่งเดือนค่อยตัด
แล้วก็ต้องเลือกยังไงครับ
อ๋อเรียกตัวที่ลำมันแข็งแรงลำมันยาว
สีอะไร อืม
เวลาตัดเสร็จแล้วก็ไปผ่าผ่าครึ่งแล้วไปตากแดดสองอาทิตย์ค่อยแห้งแล้วก็ไปย้อมสี
ตัดตาก แล้วก็ย้อมสี
ย้อมสีแล้วก็ไปทอ
โอเคพี่โจ้ยครับคุณป้าคนนี้เขาจะอธิบายว่าขั้นตอนว่ากันทำ ถอถอเสื้อกกได้ไงใช่ไหมครับคุณป้าครับสวัสดีครับผมชื่อแดเนียลครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
แล้วชื่ออะไรครับคุณป้าครับ
ป้ามะลินางสะอาดค่ะ
คุณป้าครับผมเห็นว่าอันนี้น่ารักมากมีหลายและหลายลายแล้วก็มีหลายแบบการออกแบบมีแบบ เยอะแยะ
ค่ะ
ได้ไอเดียจากไหนครับแล้วก็ทำกันยังไง
คิดไอเดียจากรอบตัวเองนี่แหละ
ขอทุกคนดูหน่อยได้ไหมครับว่ามีอะไรบ้างแล้วอันนี้เป็นอะไรครับ
ขอเล็กไง
คอเล็กคอเล็กคืออะไรอ๋อหมายถึงว่า
ใช่ อืมนี่ไง
เมื่อไปไปไป
อืม
ตกปลา
เนี่ย
สวยมาก
มีสีคริสต์มาสอีก
นี่ก็หัวใจ
วาจาหัวใจ
ใช่
วาใจ
หัวใจ
ดีไซน์มันมันมันคล้ายๆกับหัวใจใช่ไหมครับ
ไอ้นี่ก็ก้ามปู
ก้ามปูเอ้าที่นี่มีปูด้วยเหรอครับ
มี
เหมือนแบบปูหนาที่มันมันนีบแดเนียล
ปูนาใช่นี่
ผมเคยเจอที่สักแก้วก็ไม่ชอบเลย
อืม
และอันนี้เป็นปูแบบไหนเป็นเป็นปูดองหรือเป็นปูธรรมดา ถ้าเป็นปูดองผมไม่เอาแล้วเห็นไหมก็ผมเห็นว่าแบบแรงบันดาลใจสำหรับการออกแบบจากสิ่งที่เราเห็นรอบตัวเอง ต้นไม้เราเป็นดาวเราเป็นเป็นปู แล้วคุณป้าครับออกแบบได้ไงครับเราเรียนได้ไงว่าจะทำทำแบบลาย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 ที่ที่ผมเห็นว่ามันสวยมาก
ตอนแรกนี่ทำไม่เป็นหรอกแต่ทางการเอาครูมาฝึกรจนาเนี่ยเขาก็ไปฝึกกับครู
อ๋ออ๋อแสดงว่าคนคนนี้เป็นแบบผู้เชี่ยวชาญเป็นคนนี้
อืม ใช่
สุดยอดอันนี้สวยมากครับพี่
ไปฝึกผู้เชี่ยวชาญ เออ
ทำไมถึงชอบทำทำเสื้อกกอย่างนี้นะครับ ผมเห็นว่ามันดูยากมาก แต่ ฝีมือของพี่ก็ สุดยอดเลย มันสวยมากจริงๆ คุณป้าครับเขา ไม่ชอบ แดเนียลหรือเปล่าหรือเขาโกรธเขาโกรธที่แดเนียลมาหรือเปล่าครับ
ไม่ได้โกรธเขาพูดไม่ได้
ผม งงเขาไม่ตอบ พูดไม่ได้
พูดไม่ได้
โอ้ไม่ถึงว่าพูดพูดไม่เป็นโอ้โอ้โอ้ขอโทษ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 ไม่ได้หมายถึงว่าแต่ว่า
อ่า แต่
อืม
แต่ให้เขียนได้
เขียนได้ไหมครับ
ได้
จะขอเขียนคำตอบน้อยๆได้ไหมครับ หรือ อาจจะ แปลภาษา สำเนียงฝรั่งอาจจะเป็นสำเนียงแปลกๆหน่อยนะครับ ขอโทษ แต่อยากรู้ว่าทำไมพี่ถึงชอบทำไมพี่ถึงถามได้ อันนี้น่าสนใจมากเขาก็จะตอบก็จะเขียนเป็น เป็นลายมือ ลายมือก็สวยงามมากเหมือนกัน ลายมือมันศิลปะเนาะ เขาเขียนคำตอบที่ดู สุดยอดคำตอบที่สวยงามมากจริงๆ ก็ทำได้เพราะชอบ ที่สอนได้เพราะมีแรง คำตอบที่สุดยอดเลย สุดยอดจริง ๆ นะครับ ทำเพราะว่าชอบง่ายมากนะสอนเพราะว่ามีแรงมี energy มีพลังมีแบบ inspiration จากประโยคสั้นๆ ของพี่โรจนาที่เขียนด้วยลายมือว่าที่ทำได้เพราะชอบ ที่สอนได้เพราะมีแรง คิดแบบง่ายๆ ก็คงแปลได้ตรงตัว แต่ผมว่ามันแฝงไปด้วยความหมายที่คิดได้หลายมุมหลายด้าน โดยเฉพาะคำว่าแรง มันอาจจะหมายถึงแรงกายที่แข็งขัน หรือหมายถึงแรงใจที่แข็งแกร่ง และไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตาก็ได้ แต่ผมคิดว่าแรงที่ชัดเจนที่สุด น่าจะหมายถึงแรงบันดาลใจ แรงที่ทำให้คนธรรมดากลับกลายเป็นคนที่พิเศษสำหรับอีกหลาย ๆ คน แต่ผมว่าเวลาที่จะต้องเริ่มทำอะไรสักอย่างหนึ่ง เหตุผลหนึ่งที่คนชอบพูดกันบ่อยๆก็คือ ไม่รู้จะทำอะไร ไม่มีแรงบันดาลใจ ต้องออกไปหาแรงบันดาลใจก่อนถึงจะทำได้ แต่สิ่งที่ผมได้เห็นจากที่แห่งนี้ก็คือ จริงๆแล้วทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ มันสามารถกลับกลายเป็นแรงบันดาลใจได้จริง ๆ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นธรรมชาติที่อยู่รอบตัว หรือข้าวของเครื่องใช้ในชีวิตประจำวัน เพียงแค่ต้องรู้จักสังเกต รู้จักคิด และที่สำคัญคือต้องตั้งใจที่จะสร้างมันขึ้นมา เพื่อให้งานที่ได้ออกมาสวยงามที่สุด สวยงามทั้งคุณค่า สวยงามทั้งราคา และมากไปด้วยแรงบันดาลใจสำหรับคนอื่นต่อต่อไป
แล้วครั้งนี้เป็นอีกครั้งหนึ่งที่แดเนียลต้องจดจำไปอีกนานๆนะครับ แดเนียลขอตั้งชื่อวันนี้ Inspiration Day in ร้อยเอ็ด วันแรงบันดาลใจที่ร้อยเอ็ดนะครับ เพราะทุกเหตุการณ์ที่เกิดที่ร้อยเอ็ดในครั้งนี้ มีจุดเริ่มต้น จากแรงบันดาลใจจริงๆนะครับ เพราะคำคำนี้แรงบันดาลใจมันแฝงอยู่ในทุกที่ที่ไป ทุกอย่างที่เห็นและทุกคำพูดที่ได้คุยกับชาวบ้านทุกคนนะครับ แล้วแดเนียลเดินทางมาที่ร้อยเอ็ดเป็นครั้งแรกในชีวิตผมแล้วผมก็มีความสุขนะครับแล้วรู้สึก ประทับใจมากจริงๆนะครับ แล้วมันเป็นความสุขแบบนี้ ที่กลายเป็นกลายเป็นพลังกลายเป็นแรงบันดาลใจของแดเนียลที่จะช่วยให้แดเนียลใช้ชีวิตอยู่ในเมืองไทยมาหลายปีแล้ว แล้วจะเป็นสิ่งที่จะทำให้แดเนียลใช้ชีวิตอยู่ในเมืองไทยตลอดไปครับ แล้ว ข้างหลังผมคือวัดป่ากุ้งนะครับ อันนี้เป็นวัดที่ได้รับแรงบันดาลใจจากบูโรปูโตที่ประเทศอินโดนีเซียนะครับ แล้วสำหรับชาวร้อยเอ็ดจะเป็นสถานที่หนึ่งที่เขารักและศรัทธามากจริงๆนะครับแต่สำหรับแดเนียลมันยังเป็นอีกสถานที่หนึ่งในเมืองไทยที่ผมเห็นแล้วก็รู้สึก Oh my god มันสวยมากจริงๆนะครับบูโรปูโตที่ร้อยเอ็ด ว้าวชอบมากเลยต้องถ่ายรูปด้วย บูโรปูโต
นี่เป็นบทหนึ่ง
ชอบมากเลย